สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านพ่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอปากพนังนะคะ นี่ล่องเรืออยู่วะ ไปดูกันเลยว่าเต็มหน้าเลย อันนี้
เคยนั่งไหมเนี่ย
อะไรนะ
เคยนั่งเรือไหม
อยาก
โอ้
อยากถ่าย
มันจะจมลงแล้วเนี่ย นี่
หนูขอถ่ายได้ไหม
ก็มันใกล้ๆ พ่อเลย มันอยากเอา stop ไปก่อน
นี่ ว้าว ว้าย ระวังชน ว้าว ว้า จะจมไหม
พ่อถ่ายรูปไป stop ไปก่อนก็ได้ มันก็ไม่มีอะไร
มันไปกลับบ้าน แต่ตอนนี้เรือหมุนจะได้ เรือหมุนนะ ถ้าเราจะกลับกันยังไง เดี๋ยว
<laughs> ไหนล่ะ เอาพายตรงๆ ไง อยากไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว พายไปด้านโน้น
เออ ไปเลย
เอาหมุนอีกแล้ว
ระวังจะตกลง
โอ๊ย บ้า มันจับยังไง จับอย่างนี้ แต่ทำไมพายมันเป็นแบบนี้
จับดีๆ จับดีๆ หนูก็ เออ การไม่เอา ไม่เอา เออ ได้แหละ
อุ้ย เราไปอีกด้านหนึ่งดี ป๋า เราไม่ได้กลับแล้ว ทางกลับตรงนู้น
เออ ก็ไปทางนู้นก่อน แล้วก็พายกลับ หมุนอีกแล้ว
อุ้ย เราจะไปตรงพุ่มหญ้าตรงนู้นน่ะ